เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมตัดสินใจลงทุนอย่างมีเหตุผลแล้ว แต่กลับพลาดครั้งใหญ่ คุณเดวิดเดแมนบอกว่าคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ตลาดหรอกครับ มันอยู่ในหัวของเรานี่แหละ ถ้าเราดูประวัติศาสตร์นะ จะเห็นเลยว่าฟองสบู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลย มันคือพฤติกรรมมนุษย์ที่เกิดซ้ำๆ ต้นตอของตัณหาน่ะหรอครับ คือพฤติกรรมฝูง เราถูกสร้างมาให้ไหลตามคนส่วนใหญ่อยู่แล้ว นี่คือเชื้อเพลิงของฟองสบู่เลยครับ คนซื้อไม่สนมูลค่า แต่หวังว่าจะมีคนโง่กว่ามาซื้อต่อ พอราคามันพุ่งไม่หยุด ความกลัวตกรถหรือ FOMO ก็เล่นงานแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญทำให้ตัดสินใจพลาดได้เลยครับ ในหัวเราเนี่ยมันเหมือนมีสงครามกันอยู่ครับ ระหว่างระบบอารมณ์ที่เร็วปรี๊ดกับระบบเหตุผลที่ช้าๆ แล้วเดาซิว่าใครชนะ ส่วนใหญ่อารมณ์นั่นแหละครับ เราตื่นเต้นกับรางวัลใหญ่จนลืมไปว่าโอกาสมันนิดเดียว อย่างตอนยุค .com คนคลั่งกันจนลืมไปเลยว่า บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่มีกำไรด้วยซ้ำ ยังไม่หมดครับ สมองเรายังมีทางลัดที่เรียกว่า heuristic เพื่อให้ตัดสินใจเร็วขึ้น แต่ก็พลาดง่ายขึ้น ทางลัดนี้ทำให้เราให้น้ำหนักกับข่าวล่าสุด หรือเรื่องที่กระทบอารมณ์มากกว่าข้อมูลในภาพรวมครับ ฉันพอได้ยินเรื่องคนรวยจากหุ้น ไอ พี โอ เราก็ลืมไปเลยว่า โดยเฉลี่ยแล้วหุ้น ไอ พี โอ ส่วนใหญ่แพ้ตลาดนะครับ อีกอันคือเราพยายามหา pattern ครับ จนบางทีก็เห็นในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง โดยไม่สนใจสถิติเลย แต่เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าความผิดพลาดทางความคิดของคนส่วนใหญ่พวกนี้ กลายเป็นโอกาสให้เราล่ะครับ มันนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า earning surprises ครับ คือตอนที่บริษัทที่คนเมินกลับทำกำไรได้ดีเกินคาด พูดง่ายๆ คือ หุ้นที่คนไม่ชอบแต่ทำได้ดีเกินคาด รางวัลจะใหญ่สุด ส่วนหุ้นฮิตที่ทำน่าผิดหวังจะโดนลงโทษหนักสุด วิทยาศาสตร์สมองก็ยืนยันครับว่าสมองเราจะหลั่งโดพามีนเลย เมื่อเจอข่าวดีแบบไม่คาดฝัน ดังนั้นทางออกก็คือการเป็นนักลงทุนสวนกระแสครับ คือใช้ประโยชน์จากอารมณ์ที่โอเวอร์ของตลาด แล้วข้อมูล สี่สิบเอ็ด ปีก็ชัดเจนมากครับ หุ้นที่คนไม่สนใจ ให้ผลตอบแทนชนะหุ้นยอดนิยมแบบขาดลอย เราใช้ตัวชี้วัดง่ายๆ พวกนี้แหละครับ เพื่อหาหุ้นที่ตลาดมองข้าม หรือที่เขาเรียกว่าเพชรในตมกัน คำถามคือ พอรู้ว่าสมองเรามีบั๊กแบบนี้แล้ว เราจะสร้างวินัยเอาชนะธรรมชาติของตัวเองได้ยังไง ถ้าชอบแนวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ